ทำงานหน้าเตาแล้วเป็นฝ้าจะต้องดูแลอย่างไรดี วันนี้เป็นคำถามจากลูกค้านะคะ ที่มีอาชีพขายกับข้าวทำอาหารอยู่หน้าเตา เจอเตาร้อนทุกวัน และตอนนี้สิ่งที่เจอก็คือเป็นฝ้าไปเรียบร้อยแล้ว จะมีวิธีการดูแลอย่างไรบ้าง ห้ามพลาดเลยค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดหัวใจให้กัน ถ้ามีคำถามฝากไว้ได้ที่คอมเมนต์นะคะ มาเลยกับอาชีพนี้ต้องบอกว่าก็เลี่ยงไม่ได้ เพราะว่าหลายคนเนี่ยก็ทำมาหากินด้วยการทำกับข้าวอยู่หน้าเตา แล้วก็หลายเคสนะคะที่บอกว่าขายขนมก็มีทั้งทอดกล้วยทอด แล้วก็มีขายเครปนะคะทำงานเกี่ยวกับหมูปิ้งขายหมูปิ้งไก่ย่างอย่างเงี้ยค่ะ ผัดกับข้าวหน้าเตา ทีนี้สิ่งที่เขาเจอคือเป็นฝ้าไปเรียบร้อย จะทำยังไง แล้วอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่ถามเข้ามาค่อนข้างจะมากก็คือเขาบอกว่าไม่ค่อยได้ทาครีมกันแดดด้วย เพราะเนื่องจากว่าทาเข้าไปแล้วเนี่ยยังไงก็อยู่หน้าเตาเนาะ มันหลุดล่อนหมดเหงื่อออกหมดอย่างเงี้ยจะทำยังไงดี วันนี้เลยจะมาให้เคล็ดลับกันนะคะสำหรับคนที่ทำงานหน้าเตา อย่างแรกเลยถ้าเรารู้ว่าเราจะต้องทำงานอยู่หน้าเตาร้อนๆก่อนอื่นก่อนออกจากบ้านหรือว่าก่อนจะทำงานตรงเนี้ย ล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแต่งตัว ทาบำรุงเสร็จแล้วก็ต้องทาครีมกันแดดอยู่ดีค่ะ ก่อนไปทำงานหน้าเตาตรงนั้น โดยที่ว่าการทาครีมกันแดดนะคะ ถ้าใช้ชนิดครีมก็คือ 2 ข้อนิ้วชี้แบบนี้ โดยต้องบอกว่าตอนนี้นวัตกรรมมันก็ไปไกลแล้วเนาะมันไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนเวลาเราทากันแดดอย่างเกดเองจะเจอปัญหาเลย ทาแล้วมันเหนียวเหนอะหนะหน้าเนี่ยอย่างกับทอดไข่ได้ แล้วมันเงาเยิ้มอย่างนั้นมันไม่มีใครชอบค่ะ แต่ตอนนี้เราเลือกได้เนาะก็มีหลายเนื้อ เช่นถ้าเราเนี่ยไม่ชอบความเหนียวเหนอะหนะก็เลือกเป็นเนื้อ BB BB เนี่ยคือจะเป็นเนื้อ 4 in 1 มันจะบวกรวมทั้งบำรุงกันแดด 50 เท่า Make Up Base ที่จะช่วยให้หน้าใสขึ้น แล้วก็รองพื้นเกรดพรีเมียม คือทาตัวเดียวจบเลย แล้วสามารถทาซ้ำระหว่างวันได้วิธีการนะ ถ้าเกิดว่าเราอยู่หน้าเตาแล้วก็เหงื่อออกอย่างเงี้ยเยอะๆ ถ้าเราไม่ได้แต่งหน้าอยู่แล้ว ก็ล้างหน้าค่ะ จะได้ทำความสะอาดเอาเหงื่อใครออกไป แล้วก็ทากันแดดซ้ำในระหว่างวัน บางคนเนี่ยคือทำกับข้าว 8 ชั่วโมง 10 ชั่วโมงต่อวัน การทาครั้งเดียวรอบเดียวตอนเช้า คือเอาไม่อยู่ฝ้ามันก็ขึ้นเวลาความร้อนมาโดนผิวหน้า ความร้อนคืออีกส่วนหนึ่งนะคะ ที่กระตุ้นฝ้าได้นอกเหนือจากพวกแสงแดดแสง UV และบางคนบอกว่าขายกับข้าวตอนดึกล่ะ แดดไม่เจอ ก็คือเรายังเจอเตาร้อนๆตรงนั้น บวกรวมกับแสงไฟนีออนที่เราแบบต้องส่องเข้ามาใกล้ๆเหมือนกันไม่งั้นมันผัดไม่เห็น บางคนผัดกับข้าวริมถนนบ้าง หรือว่าในครัวที่ค่อนข้างมืดเนาะก็ต้องมีแสงไฟที่จะต้องส่องได้เต็มที่แสงสว่างจากไฟนีออนพวกนี้ก็ส่งผลให้ฝ้ามันขึ้นด้วย ถัดจากนั้นนะ ก็คือเกดจะต้องแนะนำว่าอย่าไปขัดไปพอกไปลอกผิวหรือว่าไปสครับ บางคนคิดว่าจะมุ่งเน้นว่าให้ฝ้าออกไวๆ ก็จะไปสครับผิวขัดผิว ทีนี้เนี่ยเราเลี่ยงไม่ได้ที่จะทำงานหน้าเตา พอเราสครับเรียบร้อย มาเจอหน้าเตาร้อนๆ ฝ้ามันยิ่งขึ้นค่ะ เพราะผิวเราบาง อย่าไปขัดหน้านะคะ ไม่แนะนำ แล้วข้อที่ 3 ถ้าเกิดว่าเราบำรุงหน้าได้ไม่ให้มันแห้ง ก็คือพวกมอยเจอไรเซอร์ แล้วก็เลือกสารสกัดที่ตรงจุดตอบโจทย์ ลดเม็ดสีเมลานิน อันนี้จะช่วยให้ฝ้าเราจางลงอย่างเห็นผลแล้วก็ปลอดภัยค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY นะคะสำหรับใครที่ดูแลฝ้าอยู่อยากแนะนำชุดดูแลฝ้า 3 ชิ้น 3 ขั้นตอนจาก KETHY เห็นผลปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอก ไม่ทำให้ผิวบาง หยุดใช้หน้าไม่ดำ ตัวแรกเลย ตัวนี้เป็นตัวบำรุงช่วยให้ผิวหน้าของเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้น ช่วยให้ฝ้าที่มีเนี่ยมันจางลง เพราะเนื่องจากว่าจะมีตัวลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน โดยที่ไม่กัดลอก เราจะไม่มุ่งเน้นเรื่องการกัดลอกนะ ก็จะใช้ตัวนี้โดยที่เช้าทาบางๆตามด้วยกันแดด ตอนเย็นหลังล้างหน้าเสร็จ จะทาเซรั่มรอบแรกทั่วใบหน้ารอบ2ทาซ้ำจุดที่มีฝ้ามีกระ ใครที่รู้สึกว่าแสบร้อนผิวเนาะทำงานหน้าเตาแบบค่อนข้างจะร้อนมากๆ แล้วไม่ค่อยสบายผิวฝ้าเยอะ ตัวเซรั่มตัวนี้สามารถทาเพิ่มได้ทาเยอะไม่มีปัญหาเพราะเขาไม่กัดลอกค่ะ และยิ่งทำให้หน้านุ่มด้วยกระชับขึ้นด้วยนะคะ แนะนำเลย ถัดมาสำหรับกันแดดที่หลายคนตามหาบอกว่าทาแล้วไม่ค่อยจะแบบเข้าผิวเลยมันมันเยิ้มๆ แนะนำตัวนี้เลยค่ะ BB กันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวกตัวนี้100 กรัมเลยนะคะ ใช้ได้แบบสะใจจริงๆ ทาซ้ำได้ระหว่างวันและสบู่ในชุดนี้สนใจทักเลยนะคะ